สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์กวนน้ำให้ใสนะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ คอลัมน์นี้ สามารถหาอ่านได้ทางหนังสือพิมพ์แนวหน้า ซึ่งผู้ที่เขียนก็คือผู้ที่ใช้นามปากกาว่าสารส้มนะครับ วันนี้สารส้มเนี่ยพูดถึงท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับเรื่อง อายุในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนาน 8 ปี ซึ่งก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่ หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะพิจารณาตัวเองบ้างก่อนจะถึงวันที่ 24 สิงหาคมว่าพลเอกประยุทธ์ควรจะต้องออกเพราะตามกฎหมาย รัฐธรรมนูญว่าไปอย่างนู้นอย่างนี้บ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยสารส้มจะหยิบเอา ข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมีสื่อมวลชนบางฉบับซึ่งมีใครบางคนเอาเนื้อหาตรงนี้ไปแปลความแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ เนื้อหาว่าอย่างนี้ครับ หัวข้อคือนำพาบ้านเมืองต่อไปให้รอดพ้นปากเหยี่ยวปากกาและปากไฮยีน่า เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สารส้ม บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกในที่ประชุมรัฐสภาหลังจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ถ้านับเวลากันจริงๆเนี่ยก็ตกประมาณ3ปีเศษๆเท่านั้นแหละครับของการดำรงตำแหน่ง4ปีเต็ม ผ่านมาหมดแล้วครับทั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจผ่านมาทุกปีหัวปีท้ายปีผ่านการตรวจสอบแบบเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดทั้งในสภา แล้วก็ทั้งนอกสภาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่เคยเห็นไม่เคยปรากฏหลักฐานอะไรนะครับว่ามีการกระทำที่ทุจริตคดโกงบ้านเมืองซึ่งไม่เหมือนกับอดีตนายกรัฐมนตรีคนสองคนนะครับไม่เหมือนกันเลยคนละเรื่องกัน แต่เอาละครับท่ามกลางวิกฤตของโลก แล้วก็เรื่องของโควิด -19 ซึ่งแน่นอนว่ามันมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของโลกใบนี้อย่างรุนแรงที่สุดนะครับนับตั้งแต่เกิดสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมา มีธุรกิจทั่วโลกเนี่ยล้มกันแบบระเนระนาดและยังซ้ำเติมด้วยวิกฤตระหว่างรัสเซียกับยูเครนเข้าไปอีกนะครับ ไหนจะสงครามทางเศรษฐกิจเข้าไปอีกปัญหาความมั่นคงระหว่างประเทศเข้าไปอีก แต่ละปัญหาแต่ละปัญหานี่ นายกถ้าเกิดนำพาบ้านเมืองปกป้องชีวิตประชาชนคนไทยกระทั่งประเทศไทยล้วนแล้วแต่ได้รับเสียงชื่นชมจากนานาชาตินะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ รับเสียงชื่นชมแล้วแถมยังมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเรียกว่าเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ดูสิครับทั้งระบบรางทั้งเรื่องของถนนเรื่องของสนามบินเรื่องของท่าเรือทั้งหมดที่ลงไปเนี่ยนะครับเป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศในอนาคตทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของการจัดสวัสดิการพื้นฐานเพื่อช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อยอย่างต่อเนื่องแล้วก็อีกสารพัดเรื่องสารพัดราวที่หลั่งไหลกันมาเรื่อยๆแล้วก็จะออกดอกออกผลกันอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เนี่ยแหละครับ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย มันก็มีความพยายามที่จะแย่งชิงอำนาจจากพลเอกประยุทธ์เป็นความพยายามจากพรรคการเมืองบางพรรค ไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับ บางพรรคที่ต้องการให้คนโกงแล้วหนีคดีเนี่ยกลับบ้านแบบไม่ต้องติดคุกพรรคการเมืองนั้นคือพรรคอะไรไม่ต้องบอก ลุงตู่เนี่ยนะครับอยู่ในบัญชีนายกของพรรคพลังประชารัฐช้าๆนะครับ รัฐสภาลงมติเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปัจจุบัน เป็นมาแล้ว3 ปีกว่าๆถูกสร้างวาทกรรมซ้ำๆว่าเป็นนายกมา8 ปีแล้วโดยนำเอาช่วงที่เป็นนายกก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยเอามารวมด้วยแล้วก็อ้างว่ากำลังจะเกินกำหนดตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันแล้ว ไม่งงนะครับ ฟังแล้วอย่างงงนะครับ ช้าๆนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ลุงตู่เนี่ยอยู่ในบัญชีนายกรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ รัฐสภาลงมติเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันขีดเส้นใต้ครับ ฉบับปัจจุบันนะครับเป็นมาตั้ง3 ปีกว่าแล้ว แต่ถูกสร้างวาทกรรมซ้ำๆว่าเป็นนายกมา8 ปีแล้วขีดเส้นใต้ตรงนี้อีกคำหนึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นนายกมา8 ปีโดยไปนำเอาช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันมารวมด้วย แล้วก็อ้างว่ากำลังจะเกินกำหนดตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ไม่งงนะครับ คืออย่างนี้ครับประการที่1สารส้มบอกว่านายกพลเอกประยุทธ์เนี่ยบอกว่าพร้อมที่จะน้อมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญทุกประการประเด็นนี้จบ ประเด็นที่2ครับมีขบวนการปลุกปั่นปลุกม็อบตีความเองคิดเองเออเองว่าขัดกับรัฐธรรมนูญแล้วโดยที่ไม่ได้สนใจโดยที่จะไม่รอคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเลยแม้แต่นิดเดียวนี่เป็นประการที่2ตรงข้ามกับประการที่1ประการที่3ครับมีการเผยแพร่เอกสารขีดเส้นใต้นะครับเผยแพร่เอกสารซึ่งเป็นบันทึกการประชุมของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครั้งที่500มีการประชุมเมื่อวันที่7กันยายน 2561 แล้วก็ไปนำเอาช่วงที่เป็นการถามตอบบางช่วงระหว่างนายมีชัยฤชุพันธ์ กับนายสุพจน์ไข่มุกเนี่ยซึ่งทั้งสองคนนี้ให้ความเห็นส่วนตัว ในทำนองว่าแม้จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ก่อนวันที่รัฐธรรมนูญนี้ใช้บังคับ ก็สามารถที่จะนับรวมระยะเวลาดังกล่าวรวมกับระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ได้ ซึ่งเมื่อนับรวมระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีระยะเวลาไม่เกิน 8 ปี หยิบเอาเฉพาะช่วงที่มีการสนทนาพูดคุยกันนี่แหละครับ เอามาเผยแพร่กันใหญ่เลยแล้วก็นำมาอ้างอิงกันราวกับว่านี่แหละครับเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ชี้ขาดแล้วนะครับว่าการดำรงตำแหน่งต้องไม่เกิน 8 ปีโดยให้นับรวมช่วงที่เป็นนายกก่อนรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ด้วย สารส้มบอกว่าอย่างนี้ครับ การสนทนานี้เนี่ย ต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง คือมันเป็นความเห็นส่วนตัวขีดเส้นใต้นะครับเป็นความเห็นส่วนตัวซึ่งมันไปปรากฏในบันทึกการประชุมแล้วก็มีกรรมการหลายท่านแต่ละท่านก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป เป็นเรื่องปกติมาก มันไม่ใช่สรุปมติของกรท.แต่อย่างใดนะครับไม่ใช่มติยืนยันว่าไม่ใช่มติและความเห็นนี้เนี่ยก็ไม่ปรากฏในเอกสารรายงานข้อสรุปซะด้วยซ้ำไป โดยที่ประชุมดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐธรรมนูญได้ผ่านประชามติไปแล้วนะครับ แล้วก็มีประกาศใช้บังคับแล้วด้วยเท่ากับว่าเป็นการตีความรัฐธรรมนูญในความเห็นส่วนตัวของผู้ที่ออกความเห็นเท่านั้นเอง นี่เป็นประการที่3นะครับ ประการที่4ครับ มีประโยคหนึ่งที่ พูดกันว่าความเห็นของผู้ร่างรัฐธรรมนูญคนใดคนหนึ่ง ก็ย่อมไม่ใช่เจตนารมณ์ทั้งหมดของรัฐธรรมนูญประโยคนี้แหละครับผู้ที่ใช้นามว่า ไพบูลย์ ได้หยิบยกประเด็นสำคัญโดยยกเอาแนวทางคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในอดีต เอามาเผยแพร่กันเนื้อหาใจความว่าอย่างนี้ครับ ความเห็นของผู้ร่างรัฐธรรมนูญคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เจตนารมณ์ทั้งหมดของศาลรัฐธรรมนูญ มีปัญหาตามมาอีกว่า และความเห็นของกรท.สองท่านก็คืออาจารย์มีชัยกับสุพจน์เนี่ยจะถือเอาเด็ดขาดประหนึ่งเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ คำตอบคืออย่างนี้ครับ เท้าความไปจนถึงช่วงปลายรัฐธรรมนูญ 2550 เวลานั้นเนี่ยนะครับ มีการถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องมาตรา 68 ที่บอกว่าประชาชนทั่วไปจะสามารถยื่น ใช้สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญผ่านศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรงหรือไม่ หรือว่าจะต้องผ่านอัยการสูงสุดเท่านั้น นี่แหละครับเป็นวิวาทะใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าผลของมาตรา 68 มันคือการยุบพรรคการเมืองนะครับ ถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญตอนนั้นเนี่ยมีลักษณะเป็นการล้มล้างการปกครอง ฝ่ายหนึ่งก็อ้างอิงถึงความเห็นของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ 2550 บางคนที่อภิปรายในสภา ทำนองว่ามาตรา 68 เนี่ยไม่ได้ระบุถึงการให้สิทธิประชาชนยื่นศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงซึ่งฝ่ายนั้นก็ถือเอาว่านี่แหละเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ แต่ผลเป็นยังไงรู้ไหมครับ พอมาถึงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยปรากฏว่าคดีมันพลิกครับเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกลับมีความเห็นแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับอันนี้อ้างอิงจากคำวินิจฉัย 18 ถึง 22/2555 หน้า 22 นะครับมีความตอนหนึ่ง บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าการมีอยู่ของมาตรา 68 และมาตรา 69 แห่งรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยจึงเป็นไปเพื่อรักษาหรือว่าคุ้มครองตัวรัฐธรรมนูญเองตลอดจนหลักการที่รัฐธรรมนูญได้รับรองหรือว่ากำหนดกรอบเอาไว้ให้เป็นเจตนารมณ์หลักทางการเมืองของชาติก็คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และป้องกันการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ ความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญในประการนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ต่างหากที่ถือเป็นเจตนารมณ์หลักของรัฐธรรมนูญที่จะต้องยึดถือเอาไว้เป็นสำคัญยิ่งกว่าเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งแม้ว่าจะถือเป็นเครื่องมือช่วยค้นหาเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญได้ก็จริงแต่ว่าความเห็นของผู้ร่างรัฐธรรมนูญคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าจะเป็นเจตนารมณ์ทั้งหมดของรัฐธรรมนูญขีดเส้นใต้ครับประโยคที่บอกว่าความเห็นของผู้ร่างรัฐธรรมนูญคนใดคนหนึ่งไม่ได้เป็นเจตนารมณ์ทั้งหมดของรัฐธรรมนูญตรงนี้แหละครับ ซึ่งถือเป็นประเด็นสำคัญเนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมองว่าการอภิปรายของผู้ร่างรัฐธรรมนูญไม่อาจจะถือเอาเป็นเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญได้แต่มันต้องไปดูที่ความมุ่งหมายเป็นสำคัญ จนกระทั่งกลายเป็นที่มาของการเปิดโอกาสให้ประชาชนเนี่ยยื่นกับศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรง และกรทเนี่ยแหละครับก็นำเอาหลักการนั้นมาไว้ในรัฐธรรมนูญ 2560 ก็คือฉบับปัจจุบันซึ่งอยู่ในมาตรา 213 ครับ เพราะฉะนั้นถ้าในอนาคตเนี่ยเรื่องของนายกประยุทธ์ขึ้นสู่ศาลรัฐธรรมนูญพร้อมกับยึดถือจากคำวินิจฉัยข้างต้นแล้วก็พอจะเห็นได้ว่าบันทึกการประชุมของกรทดังกล่าวเนี่ยไม่น่าจะเป็นพยานหลักฐานอะไรนะครับที่จะมาชี้ขาดว่านายกประยุทธ์จะอยู่หรือว่าจะไปไม่ใช่ แต่อย่างน้อยอาจจะถูกรับฟังในชั้นศาลอย่างมีนัยสำคัญพอสมควรและอาจจะได้มีโอกาสเห็นบิ๊กของกรทที่คสช.แต่งตั้งเนี่ยไปให้ความเห็นในศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะด้วยลายลักษณ์อักษรหรือว่าด้วยตัวเป็นๆก็ตาม สรุปสุดท้ายปลายทางเนี่ยคงต้องรอศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับนี่เป็นประการที่4นะครับ ประการที่5ครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเองคือนายสุพจน์ไข่มุกซึ่งเป็นผู้ที่ถูกพาดพิงถึงเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าอย่างนี้ครับ สุพจน์บอกว่า บันทึกการประชุมดังกล่าวเนี่ยเป็นเอกสารที่เปิดเผยมาโดยตลอดนะครับไม่ใช่บันทึกลึกลับอะไรทั้งสิ้นเลย ความเห็นดังกล่าว เป็นความเห็นของตนใช่ แต่เป็นแค่การพูดคุยเป็นการปรึกษาหารือแบบไม่เป็นทางการของกรทในตอนนั้น แล้วก็ในความเป็นจริงก็มีการพูดกันหลายคนเพียงแต่ว่ามีคนไปจับเอาประเด็นที่บางกลุ่มเนี่ยต้องการ มีการไปดึงโค้ดคำพูดที่เขาต้องการให้มาเป็นประเด็นในตอนนี้เท่านั้นเอง สุพจน์บอกว่าขอย้ำว่าบันทึกดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่มตินะครับเป็นการหารือทั่วไปของกรทแล้วก็ไม่ได้คุยกันแค่2คนระหว่างตนกับประธานกรทเท่านั้นแต่ว่าคุยประเด็นนี้กันหลายคนในกรท21คนเป็นลักษณะการพูดคุยทั่วไป แต่ที่มีการบันทึกเอาไว้ในรายงานเป็นเอกสารดังกล่าวเนี่ยก็เพราะว่าตำแหน่งของตนนี่เป็นรองประธาน พูดคุยกับท่านประธานเท่านั้นเองซึ่งตอนที่คุยก็มีความเห็นกันหลากหลาย และตอนนี้อะไรๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วอยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดจะดีกว่านะครับ ตรงนั้นเป็นแค่ความเห็นของผมในที่นี้หมายถึงสุพจน์เนี่ยนะครับยืนยันว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นแค่ความเห็นของผมเท่านั้นแหละครับไม่ใช่มติอย่างเป็นทางการของกรทมติเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องนึง อันนี้มันเป็นความเห็นครับคุยกันทั่วไปโดยตอนนั้นก็ไม่ได้มีบริบทอื่นเลยนะครับ แต่เอาละถ้าเกิดเราไปดูตามรัฐธรรมนูญในปี 2560 ในมาตรา 158 แล้วก็มาตรา 159 เนี่ย สุพจน์อธิบายอย่างนี้ บอกว่า2มาตรานี้เนี่ยนะครับมันจะมีขั้นตอนอยู่หลายวรรคหลายตอนเราจะไปเฉพาะเจาะจงเอาตอนใดตอนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ครับ ส่วนที่จะบอกว่าจะนับตอนไหนก็เห็นชัดอยู่แล้วนี่ครับมันก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่มันมีขั้นตอนอยู่นี่แหละครับและรัฐสภาก็เลือกขึ้นมานะครับซึ่งรัฐสภาคืออะไรล่ะครับ ก็คือผู้แทนของปวงชนชาวไทยไม่ใช่เหรอครับ โค้ดคำพูดของสุพจน์ว่าอย่างนี้ครับ สุพจน์บอกว่าคุณต้องไปดูความเห็นที่ท่านชูชาติศรีแสงซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกาที่ออกมาโพสต์เรื่องการตีความการนับเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้ท่านให้ความเห็นเอาไว้ดีมากเลย นี่คือโค้ดคำพูดของสุพจน์นะครับ สรุปอย่างนี้ครับ สารส้มบอกว่าสุพจน์เนี่ยยังให้ความเห็นส่วนตัวด้วยนะครับว่าการนับช่วงระยะเวลาตำแหน่ง8ปีเนี่ย จะต้องเริ่มนับจากวันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็คือในปี 2562 เพราะฉะนั้น คำชี้ขาดจะเป็นอย่างไรเนี่ยสารส้มบอกว่าอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นแหละครับ